โรงเรียนม่วงแก้ววิทยาคาร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลงิ้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลงิ้ว ในวงเล็บวัดฉิมพลี เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2461 โดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในปีพุทธศักราช 2494 ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อใหม่ให้เป็นโรงเรียนวัดฉิมพลี และปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน 5 หมู่บ้านคือ บ้านงิ้วหมู่ที่ 3 บ้านโคกคลองขุนเทียนหมู่ที่ 4 บ้านห้วยหมู่ที่ 5 บ้านหนองบัวหมู่ที่ 12 และบ้านงิ้วเหนือหมู่ที่ 15 นอกจากนี้ยังรับนักเรียนจากหลากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.สมบัติ ระวังสำโรง นายพิรม ศรีปัญญาวุฒิ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวตริยาภรณ์ อริเดช หัวหน้างานวิชาการ นายพิรม ศรีปัญญาวุฒิ หัวหน้างานงบประมาณ นางเบญญาภา พร้อมฤทธิรน หัวหน้างานบุคลากร และนายวิวัฒน์ เจนชัย หัวหน้างานบริหารทั่วไป โรงเรียนม่วงแก้ววิทยาคาร มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา โดยมุ่งส่งเสริมให้ครูได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง หรือ Active Learning มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะกระบวนการคิด ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนม่วงแก้ววิทยาคาร ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ระหว่างการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ออนไลน์ และออนแฮนด์ อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนได้เข้าร่วม เช่น การตรวจคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียน มีการวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และยังมีมาตรการตรวจคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง รวมถึงการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในโรงเรียนในทุกสัปดาห์ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลงิ้ว และองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้ว มีกิจกรรมที่ดำเนินการหน้าเสาธงในช่วงเช้าที่หลากหลาย เช่น การนำเสนอภาษาไทยวันละคำ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ภาษาอังกฤษวันละคำ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาษาอาเซียนวันละคำ โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมีกิจกรรมที่เป็นนวัตกรรมของโรงเรียน โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 คือกิจกรรมเวทคณิต ซึ่งนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นได้ร่วมกิจกรรม อีกทั้งยังมีการฝึกสมาธิโดยการเดินจงกรมในการเข้าห้องเรียนในทุกๆเช้า คณะครูและนักเรียนได้ร่วมงานและกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่น งานบวช งานแต่ง หรืองานศพ เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ซึ่งได้นำนักเรียนจิตอาสา ร่วมบริการในจุดต่างๆ เช่น จุดคัดกรอง จุดบริการน้ำและอาหาร รวมถึงการอำนวยความสะดวกต่างๆ เป็นต้น โรงเรียนมีกิจกรรมตักบาตรทำบุญ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ และมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน รวมถึงมีการจับฉลากของขวัญให้กับนักเรียนทุกคน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติอีกด้วย โรงเรียนม่วงแก้ววิทยาคาร ได้ตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพนักเรียนในหลากหลายด้าน ซึ่งจำเป็นต้องมีสถานที่และปัจจัยในการส่งเสริมการพัฒนานั้นๆ จึงได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อจัดซื้อที่ดินให้กับทางโรงเรียน เป็นจำนวน 1 ไร่ โดยได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ครูเก่า ศิษย์เก่า และประชาชนทั่วไป ซึ่งได้รับการสนับสนุน และการร่วมทำงานกับคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างดี ผลการดำเนินงานที่เกิดกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลโรงเรียนสภาพแวดล้อมดีเด่น ระดับเหรียญทองชนะเลิศ จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาปักธงชัย และสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูปักธงชัย ผลการดำเนินงานที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ดร.สมบัติระวังสำโรง ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ระดับกลุ่มเบญจมิตรธงชัย นางวารุณีรมสาน้อย ได้รับรางวัลพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวมดีเด่น เหรียญทองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับอำเภอ นายกรฤทธิ์ปิดตายัง ได้รับรางวัลครูผู้สอนคอมพิวเตอร์ดีเด่น เหรียญทองลำดับที่ 2 ระดับอำเภอ นางสาวตริยาพรอริเดช ได้รับรางวัลครูผู้สอนกิจกรรมแนะแนวดีเด่น เหรียญทองลำดับที่ 2 ระดับอำเภอ นางสาวจันทิพาจันสนิทศรี ได้รับรางวัลครูผู้สอนสังคมศึกษาดีเด่น เหรียญทองลำดับที่ 3 ระดับอำเภอ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด มีความสามารถและทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวัน และการอยู่ร่วมกัน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี รวมถึงมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามที่สถานศึกษากำหนด